ยกศอกหน่อยยกศอกหน่อย
วันนี้ครูฝึกมา
ยกตัวไปใช้
พาน้องๆเข้าร่วมโครงการได้ออกกำลังกายนะครับ
กันแหละ หมดเต้ง
ครับ
เอาครับเดี๋ยวให้สวัสดิ์มาพูดนิดนึง
อ่า
จับครับ
เสร็จแล้วแหละ
ครับ
สวัสดิ์มาพูดนิดนึงเนาะ นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ให้ออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ ต้องมีวินัยนะหนูๆน่ะต้องมีวินัยทุกคนแหละ ก็
ใช่พูดเลยครับ
ปรับให้หนู
พูดแทนผมเลย
เป็นคนมีวินัย ครับ
พี่ชัยพูดเลยครับ
ทุกคนเนี่ยเป็นคนมีวินัยหมดแหละเหมือนผู้กองชัยวัดดวงยศ เขาก็เป็นคนมีวินัย มันถึงจะไปได้ หนูๆก็เอาเป็นตัวอย่าง มาอยู่รวมกัน นะครับ
ครับ
วันนี้ขอข
ผู้กองชัยพูดหน่อย
อบใจทุกคนนะครับ ที่มาช่วยกันออกกำลังกายและก็เล่นกีฬาเนาะเราเล่นกีฬาเพื่อ สุขภาพนะครับห่างไกลยาเสพติดนะครับห่างไกลยาเสพติดนี่เป็นโครงการของชุมชนยั่งยืน ตำบลสระขวัญนะครับ ของสภ.เมืองสระแก้วของเรานะครับ ให้เรามีความรู้รักสามัคคี ความรู้รักสามัคคี มีความเป็นระเบียบนะครับไม่ ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดง่ายๆนะครับง่ายๆคือว่าพวกเราจะต้อง ห่างไกลกับยาเสพติดเราจะมาออกกำลังกายด้วยกันทุกวันนะครับมีกิจกรรมร่วมกัน เยอะเยอะอยู่นะครับเยอะอยู่เดี๋ยว สวัสดิ์จะมีโปรแกรม ก็ขอให้พวกเราร่วมกันนะครับร่วมกันขอบใจทุกคนครับ แค่นี้ครับ
เอา